ก็เป็น EP ที่น่าจะสรุปได้ชัดเจนว่า ตอนเนี้ย นะ คุณป้า เวรกรรมที่คุณป้าได้ทำมาไว้แรกๆผมก็คิดว่า จะเป็นแค่คุณป้าคนเดียวนะ ไม่คิดนะว่าไม่จะเป็นกันทั้งบ้านเลย <laughs> ไม่ได้เจอครับนี่แว่นอีกอันหนึ่งไม่ใช่แว่นที่หายครับนะ น้องพ่อก็มานะคือแม่งเป็นทั้งบ้านอะนะ ผมว่ามันเป็นอาการของคนเหลี่ยมจัดนะ เขาก็เป็นคนปกติแต่เหลี่ยมจัดแล้วก็เป็นครอบครัวหัวหมอ ต้องเรียกว่าครอบครัวหัวหมอนะ เพราะว่าพฤติกรรมในการทำเนี่ย มันเป็นพฤติกรรมที่ทำแบบ เหมือนแบบ เอาเหยื่อ นะ ไม่มีการคุย เรื่องของโทรศัพท์หรือไลน์อะไรทั้งสิ้น ให้เหยื่อเนี่ยมาที่หอพักนี้ พอเหยื่อมาที่หอพักเสร็จ ใช้การหว่านล้อม ใช้ การหว่านล้อม นะ พอหว่านล้อมเสร็จ จะมากจะน้อยไม่สนแต่ต้องมีเงินเข้าบ้าน เข้าใจที่พูดไหมฉันคือไอ้อัตราการเช่าเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้ามีความนีด มีความต้องการราคาไม่จะสูง นะแต่พอ คิดว่าน่าจะไม่ได้ละ 5,000 กูก็เอา มันเป็นแบบนี้นะแปลกมาก เช่ารายวันยังโดน นะ โอ้โหผมว่าแม่งทำมาเยอะมากอ่ะมันทำจนมันเคยชินแล้วมันก็คิดว่าผัวมันคุมกระบาลอยู่ ผัวมันออกตัวได้เท่าไหร่ฮะ
สองครับ
เอามาสองเลยเหรอ
ครับเพราะเห็นน้ำแข็งมันมีเนาะ
นะ พี่เทพสวัสดีครับหอแต๋วแตกแหกอีป้า ต้องมาภาคต่อไปใช่ไหม คือผมว่างานเนี้ยวันที่6เนี้ยนะตั้งแต่ 9:30 นเนี่ยห้อง30310หรือไงเนี่ยที่พี่หนุ่มบอกอะ ผมว่าผู้เสียหายแม่งเยอะมากอะ เชื่อเด็กผู้เสียหายเยอะมากคอยดูเถอะ รวยเพราะเงินประกันนะหอล้างอยู่แล้ว นะคือตอนนี้ก็ ใครที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะอยู่ที่ประตูน้ำนะ ที่เคยอัดอั้น นะหรือเคยโดนบีบบังคับจากครอบครัวเนี้ย ผมว่าก็ควรนะ ควรไป ที่ ม.รังสิตวันที่6ด้วยนะไปให้ข้อมูลนะเชื่อผม นะ ไม่ใช่แว่นอันนี้ครับ อันนี้แว่นสำรองข้างบน นะ ช่องโจร ชัดๆนะสวัสดีครับพี่เมย์ค่ะ ห้อง301อาคาร1นะตำรวจก็ต้องโดนด้วย ก็เขาไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าเขาจะโดนหรือเปล่า นะอันนี้ผมไม่ทราบแต่ ที่เคยโดนบังคับหรือเคย โดนไอ้ครอบครัวเนี้ยสั่งให้ทำอะไรก็ควรจะไป นะควรจะไปจัดการเพราะว่ามันคือโอกาสที่สามารถที่จะเอาคืนนะคุณพูดคำนี้ ได้แว่นใหม่อ่ะอันนี้แว่นเก่าแล้วมอร์นิ่งค่ะมอร์มิน ติดตามห้องพี่เดียแต่หายงงๆมันปิวจ้ะ อีป้าซอฟกินข้าวแดงไว้ก่อนเลยใช่ไหมตำรวจที่ไม่รับแจ้งความ นะ ถ้าพี่หน่วงไม่กระตุกทุกหน่วยงานก็ไม่กระดิกใช่ไหม พี่ JSK สวัสดีครับพี่พริกแกงสวัสดีครับ ค่าเน็ตก็แพง ดีจ้าพี่มิสริชชี่คือ เดียพยายามมองในภาพ ของเขาอะนะ ผมว่าเขาหากินง่ายว่ะ หากินง่ายนะ หากินในการยึดเงินประกันน่ะ แปลว่ารายได้ของเขาเนี่ยที่เข้าบัญชีส่วนตัวโดยที่ไม่ได้เข้าบัญชีของบริษัท ปีหนึ่งหลายล้านนะ ลุงอู๊ดสวัสดีครับหลายล้านนะทำเป็นล้อเล่นไป แต่ละคนเนี่ยผมเห็นแล้วขั้นต่ำไม่เคยต่ำมา 25,000 เลย พี่เอาเล่นมาดีครับ ไม่ต่ำมา 25,000 แถมต้องจ่ายอีก10,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยแบบ เยอะนะ เขามีกี่ห้องอ่ะสมมติเขามี40ห้องเขาทำแบบนี้เดือนละ20ห้องอ่ะเท่าไหร่อ่ะ ใช่ไหมพี่ครับคาปูชิโน่สวัสดีครับ ใช่ไหม แม่งเยอะนะ พี่อ้อยสวัสดีค่าซักผ้าล้างแอร์เก็บทุกอย่าง นะ เก็บหมดอ่ะ มันตีกลมๆไป5,000 อ่ะ นะ น่ากลัวจัง ห้องพักเทวดา จริงๆนะ แล้วมันเล่นป่วยกันทั้งบ้านแบบนี้ไหวแล้ววะ ไม่ได้เจอแว่นมันนี่ไม่ใช่แว่นเดียไอ้แว่นนี้แว่นสำรองไอ้แว่นที่หายไม่ใช่อันนี้ฮะ ค่าจอดรถก็คิด1,000ของที่ไม่ได้คืนเต็มห้อง ผมกลัวของที่ไม่ได้คืนตอนนี้แม่งหายไปแล้วเลยกลัวตรงนี้แหละ มึงต้องรับใช้เขาเพียบอะงานเนี้ย ทำจนเป็นสันดานนะ เขาอยู่ได้2 วันก็โดนค่าล้างแอร์ด้วยก็งงงงอะงงกับวิธีคิดเขาอะฟินสวัสดีค่ะ จะเป็น หอล้างไหมโอ้โหล้างอยู่แล้วใครแม่งจะไปอยู่ ตอนนี้ทุกคนแม่งพร้อมออกกันหมดอะกูบอกให้ปิดเงียบอะ พี่หนุ่มบอกสร้าง4แต่เห็น7นะโยธาต้องเข้าโดนหมดทุกอย่าง สวัสดีค่ะเมย์ ค่าเช่า 6,500 ก็มีมันไม่รู้อ่ะมัน มาตรฐานแม่งไม่มีอ่ะเดี๋ยว 5,000 6,500 8,500 อะไรมันไม่รู้ พี่วิไลสวัสดีค่ะเพิ่งหาเจอเขาให้แล้วนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะ คือเดียมมองว่ามันเอาเปรียบจริงๆอ่ะ นะ ไม่ใช่แว่นอันนี้ เจ๊สวัสดีไม่ใช่แว่นอันนี้ แว่นอันเก่าอ่ะมันขอบดำที่หายนะขอบดำแล้วตรงนี้เป็นขอบเงิน ไม่ใช่อันนี้จ้ะ สงสารแม่ค้าที่เข้ามาอยู่ได้14 วันแล้วโดนยึดของเนอะ หอที่เป็นข่าวใช่ไหมใช่จ้ะ หากินทุกอย่างนะใจดำมากคนเราไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรวะกูอยากจะรู้เหมือนกัน มันทำแบบนี้มันจะเอาเงินไปทำอะไรวะงงมากใส่อันนี้แล้วดูดีกว่าอันเก่ากูอยากได้อันเก่ากลับคืนมากว่า อันเก่าแพง น่าจะโดนสัก100 กรัมนะ เจ๊เบาอะไร สงสารลูกสาวเขาจังไม่มีใครทำ <laughs> ไม่ต้องไปสงสารเขาหรอก ไม่ต้องไปสงสารเขาหรอก เชื่อผม กูว่าแม่งเป็นเหมือนกันทั้งบ้านกูดูทรงละ เอา เผา แมนถ่าย ไม่อ่านไม่รู้เรื่องพี่เล็ก เหมือนมีลูกหลานเป็นวิศวะสร้างบ้าน ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อิงสวัสดีครับไม่รู้ คือฟังจากรายละเอียดของพี่หนุ่มอ่ะเขาไม่ได้บอกว่า มีลูกหลานมีอะไรน่ะ อยากเห็นรูปครอบครัว เดี๋ยวอีซอก็ลง นะเด็กส่วนใหญ่อยู่โรงเรียนโดนค่าเน็ตปีละ10,000นะ ยายป้า ทัศสัทธะอะไรวะพี่ตุ๊กสวัสดีครับ อ่านไม่รู้เรื่องอ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวต้องอ่านว่าอะไรอ่ะ ยายป้า ทัศศรัทธาคืออะไรวะ เอาเงินเก็บ มาเผาแทนถ่านค่ะเวลาอ๋อ ยายป้าท้าทายพี่หน่วงอ๋อ ท้าทายเนาะพิมพ์ทัศศรัทธามาศรัทธาสักอย่าง หากินบนความสาปแช่งคนบาปกรรมนะ ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เวรกรรมรออยู่หน้าบ้านอยู่แล้ว เจอแว่นยังไม่เจอเลย ยังไม่เจอแว่นเลย แล้วพวกมันจะเดินบนถนนได้ไหม เดี๋ยวว่าคงไม่ได้อะ หอป้าเหรอไม่ใช่หอป้า หอป้าไม่อยู่รังสิต รังสิตมันลาไล ราชพฤกษ์ก็เหมือนกันเลยก็เนี่ยเดี๋ยวที่เดี๋ยวรีบไปรีบกลับนะ ก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะว่า ตรงราชพฤกษ์เดียตรง เขาเรียกราชพฤกษ์พระราม 5รถมันติดมากเลยนะ แต่เมื่อกี้เดียไปเดี๋ยวใช้เวลาไปกลับประมาณ45 นาทีนะ ไปกลับนะ45 นาที ค่อยๆไปด้วยแหละไม่ได้รีบอะไรเพราะว่า ตอนขาไปอ่ะต้องจับ GPS ไปไงแต่พอขากลับรู้ทางแล้วไงก็ มาเรื่อยๆเลย ขากลับนี่สบายมาก สวัสดีตอนบ่ายค่ะ นะ ก็ผมคิดว่าในคดีของหอคุณป้าเนี่ย เขาคงโดนรื้อครับ สร้างเกินด้วย ภาษีอีกนะสรรพากรโอ้โหป้าเอ้ย คุณป้าเอ้ยคุณป้านะ ก็ ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะ เป็นประโยชน์ กับ เด็กๆนักศึกษาที่ เพิ่งเข้ามาเรียนใหม่แล้วยังหาหอพักไม่ได้ ฉะนั้นคือไอ้หอพักไหนที่มีพฤติกรรม นะพฤติกรรมเดียวกับป้าเนี่ยนะดูป้ามีตัวอย่างนะเชื่อผม เจอพยาบาลสวยๆมันไม่เห็นมีเลย เรียนไปไม่เห็นมีพยาบาลเลย ไม่เห็นมีนะ สรุปได้รับอนุญาตทำหอพักไหมไม่น่าได้อะครับ เขาจดแจ้งเป็นที่พักอาศัยอะ ทำไมเขาไม่ทำให้ถูกต้องวะผมโคตรงงเลยงงมาก ผมว่าผัวตำรวจตัวดีไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมว่าแม่งก็ตัวดีกันทั้งบ้านนะ ดูท่าทางฮะดูจากทรง เสร็จสิจ๊ะ ตอนที่ทำอาจอยู่ในช่วงที่ผัวมีอำนาจเลยมาทำนานแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อ่ะ ผู้กำกับได้ยังไงอ่ะต้องคำถามอ่ะ เป็นผู้กำกับได้ยังไงอ่ะในชั่วโมงนี้มันไม่มีผู้กำกับหรอก <laughs> มันไม่มีใครจะใหญ่ไปกว่ากันหรอกตอนนี้ <laughs> แม่ง ในยุคนี้นะ ผมถามว่า มีใครกลัวตำรวจบ้างวะ ไม่เห็นมีใครแม่งกลัวเลยไม่มีใครกลัวนะผมสังเกตหลายทีแล้ว ถ้าทำหอพักต้องเสียภาษีโรงเรือนอ๋อ นะรู้กันทั้งบ้านนะ เอะอะก็อ้างบุกรุก พี่มินนี่สวัสดีครับ คือทำเหมือนเป็นคนรู้กฎหมายเนาะแปลกมากเลยอะบ้านเนี้ย เขาอยู่กันยังไงวะเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงวะ อย่างเช่นไอ้ผัวตำรวจอะ ไปซ่อมประปาตอนตี 3อย่างเงี้ย ความรู้สึกผมที่ฟังตอนนั้นนะที่น้องมันเล่านะ ผมคิดในเรื่องไม่ดีเลยนะ ว่าที่จะพี่น้องผมคิดในเรื่องไม่ดีเลยนะผมพูดตรงเลย อยู่ดีมึงเข้าไป ยามวิกาลแล้วพอเปิดประตูแล้วมึงดิ่งเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยมันแปลกๆอะนะ ก็เงินมันดีตำรวจเอี่ยวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อะนะ เป็นเราไม่กล้าเปิดมันคงเคาะดังอะอย่างที่น้องบอกอะ จริงๆ เข้าใจใช่ไหม ตอนที่เดียวฟังเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องคิดอะไรหรือเปล่าวะ ถ้าเป็นเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเราเนี่ย ไม่ได้เลยนะไม่ได้นะผมอะ เป็นหลานผมแบบเนี้ยไม่ได้นะมึง นะคิดไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมยามวิกาลใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งคือมึงไม่หลับไม่นอนกันเหรอวะ ตี 3เนี่ยมึงมาขยันซ่อมห้องน้ำมันตลกอะ ตี 3นะมึง ตี 3มาเข้าห้องมาซ่อมห้องน้ำคืออะไรวะ กูไม่เชื่อ ว่าแบบมึงมานั่งดูมิเตอร์ น้ำของแต่ละห้องใครหมุนเยอะอะไรเงี้ยไม่เชื่อ ย่าโนเบลสวัสดีครับเดี๋ยวไม่เชื่อนะ เขาเส้นใหญ่ครับเดี๋ยวกูจะดูดิ ไอ้เส้นใหญ่เส้นใหญ่จะเป็นยังไงกูก็อยากจะดูเหมือนกัน <laughs> ตอนเนี้ย นะ มึงยิ่งอุดกูจะอัดให้ร่วงเลยเส้นใหญ่อะ เส้นใหญ่เดี๋ยวเจอกัน ชีวิตเขารวยแบบไม่มีความสุขมีแต่เรื่องทะเลาะกับคนที่มาเช่า มันตั้งใจทะเลาะนะมันอาจจะมีความสุขก็ได้นะอีพิยา มันอาจจะมีความสุขก็ได้นะ เพราะว่า มันได้ตังค์อ่ะ มึงทะเลาะกับคนแล้วมึงได้ตังค์ทีครึ่งแสนอ่ะมึงไม่อยากทะเลาะเหรอ นะ เจอลิสาพิมพ์มาพูดไม่ได้นะโทษทีนะเจนะ ถ้าพิมพ์มาแบบเนี้ยจิตหงุดเงี้ยวอะไรพิมพ์คำว่าเงี่ยนมาเลยก็ได้เจเงี่ยนก็ได้นะไม่เป็นไรพิมพ์แบบนี้มันพูดลำบากพี่หน่วงบอกแล้วเข้าทุกดอก นะ อีป้าหลับสนิท ผัว เล่นย่องมาห้องเนี้ยสวัสดีครับนะ แหมพิมพ์มาซะแบบจิตหงุดเงี้ยวไอ้เหี้ยมันอ้อมไปเงี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยดีกว่า มาอ้อมค้อมน้ำเหี้ยเลยไม่ต้องอ้อมหรอก